หาทำอีกแล้ว วันนี้เราจะมาดูกันว่าซุงกับแบงค์ถ้าเดินทางไปเกาะล้านแบบไม่ขึ้นเรือ จะรอดไหม
ใครอย่าได้หาทำ
ถอยไปหน่อย
มึงต้องสูงแล้วกดลงอ่ะ ครับ
สวัสดีครับวันนี้มาพบกับช่อง Starwin Narkthongpet นะครับผม
วันนี้เราจะไปเที่ยวเกาะล้านกันนะฮะแต่ว่าด้วยเรือที่ผมมีเนี่ยมันนั่งได้สี่คน
ใช่ ใช่
แต่ว่าเรามีกี่คนหกแต่เพื่อนเรามีหกคน
โอเค อ่า
ก็คือสี่คนต้องนั่งอีกสองคนอ่ะ
ฉะนั้น
นรกอีกแล้วกูมาทีไรนรกทุกที
ครับคือผมให้แบงค์เอาบอร์ดมาด้วย
ถึงว่าให้เอาบอร์ดมานี่
คือวันนี้เราจะเอาเรือนี้ลากผมกับแบงค์
โอ้โห ครับ
ข้ามทะเลไปที่เกาะกัน
เออ
กูบอกเลยที่แรกในโลก
โดยที่ ยังไม่มีใครทำ
เออ
ข้ามเกาะ
ข้ามเกาะใช่
ใช่ข้ามเกาะ
ข้ามเกาะ
ข้ามเกาะข้ามเกาะ
ทำใจทำใจรอเลยครับก็
โอเคครับ กูหิวแล้วเนี่ย
ไม่มีอะไรกิน
เออ
คนว่าง
อ่าโอเคโอเคเดี๋ยว
<laughs> คนว่าง
เดี๋ยวเดี๋ยวไปให้เพื่อน relax ก่อนไปไปซื้อของกินเสบียงก่อน
อ่า ซื้อของกินซื้อ
อ่าที่
เติมพลังเซเว่นอีเลฟเว่นโอเค
เซเว่นโอเคเดี๋ยวเจอครับ
อ่า
รู้รู้ความไกลป่ะวันเนี้ยความไกล
ไกลแค่ไหนคือใกล้ครับ ไม่เกินใจอยู่แล้ว
เอาของกินด้วยเดี๋ยวของกิน
เออขอ แต่ขอแบบ
ไข่ต้มซีพี
อ่า ไปเลยเพื่อนเอาให้หมดเหมาเหมา
นี่ไงต้ม คือทำไมเราต้องกินไข่ต้มซีพีนะครับเราต้องการความรวดเร็ว
คือบอกเลยรวดเร็วไม่ว่าประโยชน์เยอะประโยชน์เยอะอะอยู่ท้อง
เขาเรียกต้องการโปรตีน
ใช่เราต้องอยากมีกล้ามมาช่วงนั้น
เราต้องการแบบว่า บัก
ใช่อยากมีกล้าม
เขามีน้ำจิ้มแถมมาด้วยนะ
ใช่ก็เนี่ยซื้อนี่แหละเราก็ไม่ต้องกินไม่ต้องกินอะไรอื่นแล้ว
ใช่ อร่อยครบ
เอออันนี้โอเค
อันนี้คือของคาวเราครับก็คืออันนี้มันมีประโยชน์หลายอย่างแล้วกันคือ
อ่า
เรากินง่ายๆแล้วก็มีประโยชน์คือกินเล่นก็ได้
คือบอกเลยคือกินปุ๊บพร้อมไม่ทำกิจกรรมเล่นท่าเฟี้ยวๆได้เลยมา
ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวเออ
คือมันได้พลังงานได้
อ่า
ใช่
โปรตีน
คือมันไม่จุกมากเว้ยแต่มันมันอยู่ท้อง
เออ
จุกชอบกินสี่อัน
โอ้มึงโอ้
จุกมึงร้องเดี๋ยวไม่จุก
ไปตั้งแต่สองแล้ว บอดลูกรักครับ
ครับขนของขึ้นขึ้นขึ้นเรือ
เหลือเสบียงเนี่ย
เติมเติมพลังก่อน เราจะเดินทางไปเกาะล้านนะครับแบงค์
ฮะ
ไปกลับบ้านหรือไปอย่างเดียว
แล้วแต่ปุ๊ได้หมดไม่มีอะไรจะเสียอยู่แล้วเพราะวันนี้พลังผมเต็มที่เพราะมีไข่ต้มซีพีครับ
เฮ้ยขอซอสด้วย ต้องเติมพลังก่อน
อือหือดูชน
อืม
อร่อย
เอาละ
ช่วงเวลาชีวิตกำลังจะมาถึง
ฉันมาทำ โลโก้ซุงแบงค์ได้ใช้แล้วอิช
ซุงแบงค์ทานอารมณ์
โอ้โห กูทำอะไรกันอยู่นี่
มากันมากันหกคนแต่ต้องลงน้ำสองคน
ครับ
บ้าบ้าที่สุด
เพราะว่าเรือมันนั่งได้สี่คน
บ้าอยู่แล้ว อ๋อเฮียไม่ได้ไปกับกู
กูเล่นไม่เป็น
เออนี่นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้
จ้า ติด
จับนะเดี๋ยวเดี๋ยวล้มเดี๋ยว
โอเค
นี่จะมีการ
ล้มโอ้โห
ทุกคน
กระชาก
ทุกคน
กระตุกลงมากระตุก ผมผมโอเคครับ
ดูหน้าไอ้แบงค์
ผมไปเล่นเซิร์ฟในบึงแล้วก็คิดว่า
มาเล่นในบึง
มันน่าจะเป็นไปได้มันน่าจะเป็นไปได้ที่เราลากข้ามเกาะกัน
มันจะไม่จมใช่ไหม มันจะไม่จม
มาดูน้ำเลย ครับตอนนี้นะครับเราลงมาอยู่ใน ทะเลแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะออกไปตรงข้างหน้าให้น้ำมัน
ลึกขึ้น
ลึกขึ้นแล้วเราก็จะเริ่มปลูกแล้วก็
หย่อนตัว
เริ่ม challenge กันเลย เล่น wakeboard ข้ามเกาะ
มาใส่บอร์ดก่อนทุง
ทำไมต้องแช่บอร์ดก่อนวะแบงค์
มันจะได้มีการยืดหยุ่น ของโกโก้หน่อย
เดี๋ยวผมขับปะล่ะเท้าผมว่าพี่ก็ใส่ได้อยู่อันเนี้ย
ให้แบงค์หน่อย
ก็คือตอนนี้กำลังเซ็ตเชือกกันอยู่ คือว่าอยู่ในน้ำเรียบร้อย
กูคุณถามว่ามาทำไม
มันนั่นน่ะสิ
ทำไมเราไม่มานั่งเรือเฉยๆชิวๆวะ
นั่ง เรานั่งเรือกินข้าวกันเดี๋ยวเราไปปิกนิกอยู่ตรงนั้น
ตอนนี้นะครับเราจะเล่น wakeboard ข้ามเกาะ
โอเคครับพี่นัทพร้อมครับ
มีอะไรพูดพูดให้เพื่อนปลอบใจเพื่อนหน่อยไหม
กูกำลังเป็นห่วงว่ามันอยู่เลย
อ้าวมึงทำทำไม
เออมึงชอบทำไมเนี่ย
บอกเลยที่แรกในโลก
โดยที่ ยังไม่มีใครทำ
เออ
เล่น wakeboard ข้ามเกาะ
มาแล้วครับเพื่อนครับเพื่อนออกแล้วครับออกแล้วครับกูก็จะออกเหมือนกัน
ทำไมอ่ะ
โอ้โหเหี้ย โคตรยาก
เมื่อกี้ตอนแรกกูขึ้นได้แล้วแต่หลังจากนั้นชาขามา
กลัวขึ้นได้แล้ว
เพราะกว่าจะขึ้นอ่ะ
กลัวขึ้นได้แล้วแล้วแบบมันมีจังหวะแบบงึกแล้วกูก็อยู่ไปใต้ขึ้นอ่ะ
กว่าจะขึ้น เออ
ครับเดี๋ยวผมจะลงไปแทนแบงค์นะครับเพราะว่า
ลงไปก่อนลงไปก่อน
คือต้องลองก่อนกูไปแล้วนะ
เอา ลงลงไปเลย
เอ้ย
เออเอา
เอ้ยเอ้ย
เหี้ย ดี
โอ้ยเหี้ยมันรู้เลยสัตว์
สู้ชีวิตแต่ชีวิตสู้กลับ
มาแล้วมาแล้ว สวย โอเคนะครับตอนนี้ Starwin รอดปลอดภัยแล้วครับ ต่อมาก็จะให้มันลากเรือเกาะล้านเลยครับผม
อ้าวแล้วมึงไม่เล่นเหรอ
ไม่เอานะครับพอ
ไอ้แบงค์
หลอกหลอกเดี๋ยวเล่นเดี๋ยวเล่น น่าสงสารจริงๆครับ เขาทำเพื่ออะไรทำไปแล้วได้อะไร ผมก็ไม่รู้แต่ได้ความมันนะเพราะวันนี้เรากินไข่ต้มซีพีโอ้พลังมาเต็มดูนู่นง่ายๆชิวๆเฟี้ยวๆโอ้ยโคตรเท่ฝั่งนู้นเท่มากครับ
โอ้โห สุด
Five minutes later.
เหนื่อยมากแบบ
คือเมื่อกี้นะเกิดเหตุผิดพลาดนะมีแก๊ง kitesurf เขาเล่นตามลมแล้วตัดหน้าเรือเราเลยต้องจอด
ครึ่งทางแล้ว
เกือบครึ่งทางแล้วเดี๋ยวเราก็ต้องค่อยๆทยอยไป
เมื่อกี้ซุงบอกมันเจ็บอะไรทั้งอย่าง
เจ็บมือเจ็บมือ
เจ็บมือใช่ไหม
มือผมน่าจะเลือดไหลอยู่ในมือแล้ว
เหมือนเรามากู้ชีพมันนะ
ใครว่าใครว่าเจ๋ง
ใครว่าเจ๋งมาเลย
ใครว่าเจ๋งท้าต่อเลย
กลางทะเล
เล่นไม้เดียวให้ถึง
เอาเต็ม เต็มสิบนี่เท่าไหร่
ร้อยเก้า
ร้อยเก้า
มึงยังขนาดนี้เลยเหรอแล้วกูจะขนาดไหนวะเนี่ย โอ้โหแล้วดูตอนมึงไปนะ
โอ้ดูดิ
โอ้ดูขึ้น
ไม่ได้เยอะเลย
ดูขึ้นดิ
ดูดิ
โอ้โห ดูหน้าไอ้ปี
อย่าลืมนะคนดูดูในมือเราอยู่นะ
โอเค
ใครอย่าได้หาทำ
พักไหมเติมพลังไหมกินน้ำอะไรกันหน่อยไหม
กินน้ำหน่อยนะครับ
อ่า
เออไข่ต้มยังอยู่ แต่ว่าเราเรายังไม่กินเพราะว่าเมื่อกี้ซัดไปสองลูกแล้วสองลูกก็อิ่มแล้ว
นี่จะถึงแล้วฝั่งฝั่งนู้นก็ถึงก่อนแล้วเนี่ย
แบงค์อะไรที่เหลือแหละขึ้นขึ้นแรงๆเลย
ครึ่งเดียว
เฮ้ยของจริง
เชื่อ
ส่งไม้ต่อเลย ตอนแรกก็ห้าอยู่นะที่เรา
กูจะทำ
มันต้องฝืนอ่ะครับตอนนี้ฮะเราส่งไม้ต่อให้แบงค์นะครับ
ครับ
เชิญลงทะเลได้
เจ้าทะเลสิง
ครึ่งทางครึ่งทาง ดูจากอาการ
ขอชูชีพหน่อยดิกูอยู่หน้ากล้อง
เดี๋ยว
อ่าสวยงามไหมเอาเชือกให้มันหน่อยเดี๋ยวมันไหลไป
ไหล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 
ตรงนี้คืออันตรายมากกลางทะเลเลย
นิดเดียวนิดเดียวแบงค์เห็นเกาะแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวกลับเรือก่อน
วนนู่นวนนู่นเกาะอยู่นู่น
ลุง กูพูดจริงๆเลยนะ
เอาละมาดูอะไรละอะไร
มึงลงมาตอนเนี้ย ขึ้นไม่ได้แล้ว คลื่นแม่งปิดหน้ามึงอะ ปิดแบบปิดทั้งตัว
ใช่
ปิดแบบปิดเลยอะ
ถูกต้อง
ไม่ได้ไม่ได้ โอ้โหแม่งเจอโกโปรที่เจ๋งเลย เจ็บเข่าเจ็บเข่า เจ็บเข่า
มือกูก็ถลอกไอ้
สถานการณ์ตอนนี้คือเราดึงแบงค์กลับขึ้นเรืออยู่
พี่พี่นัทจับเลย
ดับเรือเลยพี่
จับแล้ว
ขอบคุณครับเพื่อน
เต็มสิบให้เท่าไหร่
กูให้เลย ความเป็นไปได้ในการที่จะสำเร็จศูนย์
ใครพามึงคิด
โอ้โหแม่งคือแบบ โอ้ยเหี้ยเดี๋ยวเรือเขาไปลอย คือความเป็นไปได้คือศูนย์อะ คือคลื่นแม่งปิดหน้ากูอะแล้วบอร์ดแม่งจิกน้ำตลอดเวลามันต้อง
ใช่ตอนเราขึ้นออกไม่ได้พี่นัทก็บอกไม่ได้แล้ว
มันต้อง ollie ขึ้นเว้ยแล้วกู ollie ทุกลูกไม่ไหว
คือถ้าคือถ้าคนอื่นบอกไม่ได้แต่ผมจะยังฝืนอยู่แต่ว่าถ้าพี่นัทบอกไม่ได้โอเคไม่ได้ก็ได้
โอเคเพราะเขาเก่งกว่าเราเยอะ
มันไม่ได้จริงๆกูบอกเลยนะ
ไม่ได้ก็ได้ มึงแค่นี้เองแต่แบบคือไม่ได้แล้ว
มันเป็นอะไรที่เกิดขึ้นไปได้ยากมากเพราะทุกคนคลื่นอ่ะแม่งมีผลแบบปัจจัยชิบหายเลยแบบโคตรเป็นปัจจัยใหญ่
ใหญ่ไม่ใหญ่ก็คือแม่งท่วมเรือแล้วตอนนี้คลื่นแม่งซัดเข้าเรือตลอด
แล้วคือ คือเรือ มันสร้างคลื่นไม่ได้ เออแบบแบบแบบ
มีดราม่าตลอดเวลา
โอ้ยเหี้ยเป็นตายหน้าหนังชีวิตเลย
งั้นงั้นเรากลับกลับฝั่งไหมเพราะว่าถ้าเราถ้าเราไปก่อร้านแล้ว
กลัวว่าจะไม่ถึง
ถึงแต่ว่ามันมืด
เอออันตรายกูว่าไม่น่าครบ
อันตรายจะ
โอเค
ไม่น่าครบสามสอง
งั้น งั้นเรางั้นเรากลับเข้าฝั่งพัทยาแล้วก็ไปปิกนิกริมเหมือนเดิม
ครับผม กูจะซึมเศร้าแดก
ก็เจอที่เดิม
โอเคครับทุกคนไปพี่กลับเลย
ไม่ต้องไข่กูอะที่ไปกินที่
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
ที่กูจะไปปิกนิก
ยังอยู่
คือเราวางแผนว่าจะแบบว่าไปค้างก่อนร้าน
ยังอยู่ครบ
นี่ไข่ต้มซีพีของเรา
โอ้โห
โอ้โห
สรุปแล้วก็คือเปลี่ยนปิกนิกนะครับจากกินที่เกาะล้านกลายเป็นคือตอนแรกเราจะแบบไปนอนค้างคืนนึง
เออ
แต่ว่า <laughs> ไม่ได้แล้ว
มึงได้อืดอ่ะถ้ามึงไปอ่ะ
โอเคครับก็เดี๋ยวเรากลับฝั่งแล้วก็ไปนั่งปิกนิกที่พัทยาแล้วเดี๋ยวนอนที่พัทยาแล้วกัน
ครับผม สะดวกจริงๆจะไปจะกลับไม่มีลำบาก
โอเค
ไป สดชื่น
ครับตอนนี้เรามานั่งพระอาทิตย์ตก
ดูดู sunset sunset
กลับมาที่เดิมมันตรงเนี้ยคุณคนยังงงว่าที่ไหนหันกล้องกลับไป คือที่เราขึ้น
คือที่เดิมนะครับ
คือเอาจริง
ที่เดิม
ไม่แต่ว่าเราถือว่าสำเร็จ
ๆเราได้ลองทำเว้ย
เราได้ลองแล้ว
ไปกลางหนึ่งแล้วก็กลับมาก็ถือว่าไปถึง
ไม่เราถือว่าสำเร็จ
ใช่เราถือว่าเราไปถึง
อ่าสำเร็จ
เราอย่าไปคุยกับมันคนไม่ได้ลงไม่ลงไม่เออมึงอย่าไปคุยกับมันเออ
เออ มึงไม่รู้หรอกเต้ มึงไม่มีคำว่าเข้าใจหรอก
ไม่รู้แต่กูช่วยพวกมึงนะดึงเชือก
เออก็
เดี๋ยวเดี๋ยวอีกรอบหน้าเดี๋ยวกูจัดให้คนเดียว
นิดนึง
กูเล่นไม่เป็น
เลย One Man Army ครับก็
ฉลองกันหน่อย
ฉลอง
อ่าอยู่กับไข่ต้มซีพีตอนนี้
โปรตีนแน่นๆนี่ฮะ
นี่สปอนเซอร์เหรอเนี่ย
ใช่
ใช่ครับสปอนเซอร์หลัก
โอ้โห ไม่รู้
ไม่ว่าไม่ว่าจะกินเล่นกินเล่นกล้ามหรือว่ากินเอาอร่อย
เลยครับ เออ
อ่าโปรตีนสูง
กินเอาประโยชน์ใช่ได้หมดเลยนะครับ
บอกเลยโปรตีนปังๆ
มันคือคือแบบ
บอกเลย
สารอาหารมันเยอะมากกินแบบโอ้มึงมึงแกะเร็วจัง
ใช่ มันแก่อยู่แล้ว <laughs> ใครแก่ไม่รู้
โฆษณาโฆษณา
<laughs> ใครแก่ไม่รู้
คือหลังกล้องคือพี่แบตเต้ยมึงแกะไว้เลยจะได้แกะง่าย
คือผมบอกเลยนะว่าทานง่ายมาก
ครับก็คือกินง่ายก็คือซื้อไปเป็นกล่องอย่างนี้แล้วก็พกไปได้เลยนะครับ
ๆอืม
ใช่
แล้วก็กินแกะกินได้เลย
มันมีแบบที่แกะแล้วด้วยนะของซีพีอ่ะใช่
อ่าใช่ใช่ ครับก็คือหาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นครับ
ครับผม
สำเร็จผมถือว่าสำเร็จได้ลองแล้ว
อืม
โหแกะสวยงามกัดหน่อย
โอเคครับก็
ถ้าชอบคลิปนี้ครับ
เดี๋ยวคลิปหน้าหนักกว่าเดิม คลิปหน้าผมคิดอะไรออกอย่างหนึ่ง spoil ไว้ก่อน
อะไร
ขับเจ็ตสกี
อืม
จากไอคอนสยามมาพัทยา
กูมาไหม
มันมาทางถนนไหมเหรอมอเตอร์เวย์มึงรู้จักไหม
ไม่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 ได้ไม่ได้
มึงรู้จักมอเตอร์เวย์ไหม
กูต้องมาไหม
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเรามาดิ
โน
เราก็เราก็เดินอันน่ะขึ้นจอดรถไอคอนสยามปุ๊บเดินลงท่าข้างหลังเราก็ขับมาเลย
โคตรเท่
เท่ๆเลย
ครับขอบคุณครับเดี๋ยวผมกินดูแต่ก็ต้องใช้โปรตีนเหมือนกันครับก็เดี๋ยวไข่ต้มซีพีนะครับ
ขอบคุณครับ เออ จริงๆอ่ะของเราใช้โปรตีนทุกวัน
ใช้โปรตีนทุกวัน
เข้าทุกวันก็ได้นะ
แต่ว่าถ้าวันนู้นจะใช้หนักหน่อยก็ลองดูฮะ
อ่า
ขออกไก่ครับขออกไก่
<laughs> ครับก็ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ครับถ้าไม่ชอบกด dislike ครับ
ครับผม
อันนี้คือการตัด short content แบบรวดเร็ว
ปั๊บปั๊บปั๊บ
ลองคอมเมนต์ดูว่าชอบแบบไหนนะครับ